สวัสดีครับ ผมโทนี่–ณัฐวัฒน์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ One Pic Podcast รายการที่จะพูดถึงเรื่องมุมมองศิลปะ แนวความคิดแบบครีเอทีฟและเบื้องหลังสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านรูปภาพเพียงรูปเดียวครับ วันนี้เรามาอยู่กับ อี พี ที่มีชื่อว่า LennartNilsson ช่างภาพผู้บันทึกจักรวาลการเดินทางของเด็กก่อนเกิด นักวิทยาศาสตร์บอกว่าโลกของเราถือกำเนิดขึ้นเมื่อ สี่จุดห้า พันล้านปีที่แล้ว หนึ่งพัน ล้านปีต่อมาคือจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เราเคยเจอในฟอสซิล เมื่อ หกร้อยสิบ ล้านปีที่แล้ว สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเริ่มมีการกลายพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ห้าร้อย ล้านปีที่แล้ว โลกของเราเริ่มมีต้นไม้ต้นแรก เริ่มมีสิ่งที่เรียกว่าเชื้อรา เริ่มมีแมลง ถัดมาอีก สองร้อย ล้านปี สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดแรกได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้ แล้วจึงตามด้วยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในอีก หนึ่งร้อย ล้านปีต่อมา และใช่ครับ สองจุดห้า ล้านปีที่แล้ว เผ่าพันธุ์โฮโม เริ่มปรากฏตัวให้เห็นที่ทวีปแอฟริกา และเพิ่งจะเมื่อ สองแสน ปีที่แล้วเองครับ ที่มนุษย์ยุคใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น เราเดินทางกันมาไกลมากๆครับ แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้วิวัฒนาการของเราเดินทางมาได้ไกลขนาดนี้ ก็คงจะเป็นกระบวนการการสืบพันธุ์ที่ซับซ้อนและมีรายละเอียดปลีกย่อยที่คาดเดายาก แต่เพิ่งจะไม่นานนี้เองครับ ที่มนุษย์เริ่มมีองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เข้าถึงเรื่องของการแพทย์ การศึกษาชีววิทยาอย่างจริงจัง ซึ่งทำให้เราได้เข้าใจวิวัฒนาการและระบบสืบพันธุ์แบบลึกซึ้งกว่าเดิม วันนี้ครับผมเลยอยากจะมาพูดถึงช่างภาพการแพทย์ที่ทำให้สิ่งที่เรารู้จักแต่ไม่เคยได้เห็น กลายเป็นอีกหนึ่งภาพถ่ายที่ทำให้คนทั้งโลกต้องอึ้งครับ ผมกำลังพูดถึงตากล้องที่มีชื่อว่า LennartNilsson LennartNilsson ครับ เป็นช่างภาพสวีเดนที่เกิดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีคุณพ่อนะครับ แล้วก็คุณลุงเนี่ยเป็นช่างภาพทั้งคู่ครับ เขาเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆครับ เลนนาร์ดเนี่ยเป็นเด็กที่มีความสนใจกับสิ่งรอบข้างครับ เขาเป็นเด็กที่ชอบเล่น ชอบค้นหา ชอบดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันก็ชี้ชัดได้เลยว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นตากล้องโดยแท้จริงครับ ในวัยห้าขวบเขาเริ่มเก็บพืชพันธุ์ไม้ เริ่มสังเกตโครงสร้างการมีอยู่ของสิ่งต่างๆ และในวัยสิบสองขวบ คุณพ่อก็ได้ให้ของขวัญชิ้นหนึ่งกับเขาครับ นั่นก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเองครับซึ่งมันก็เปิดประสบการณ์การเรียนรู้ของเขาเป็นอย่างมากครับ แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่เขาหลงไหล แล้วก็สนใจควบคู่ไปกับการถ่ายภาพด้วยเนี่ย ก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์ จากการที่เขาได้พบกับสารคดีของหลุยส์ปาสเตอร์ ซึ่งพูดถึงเรื่องการค้นพบจุลินทรีย์แบคทีเรียครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันแป แปดร้อยห้าสิบสี่ มันน่าทึ่งสำหรับเลนาร์ดมากๆครับ และมันก็จุดประกายความสนใจของเขาในโลกของการถ่ายภาพสิ่งเล็กๆ อย่างการถ่ายแมลง การถ่ายโครงสร้างของดอกไม้ แล้วก็การมองดูเซลล์ต่างๆ ผ่านกล้องจุลทรรศน์ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นช่วงเวลาที่เขาเริ่มเข้าสู่วงการอาชีพช่างภาพครับ เขาเป็นฟรีแลนซ์ที่คอยถ่ายภาพเรื่องราวการได้รับเอกราชของนอร์เวย์จากมหาอำนาจนาซีเยอรมัน ซึ่งงานของเขาก็เป็นที่น่าสนใจ จนทำให้เขาได้เป็นตากล้อง journalist ให้กับ magazine หลายที่ อย่าง magazine Illustrate Picture Post Vecco Riven และแน่นอนครับ Life Magazine เขาถ่ายหมดเลยครับ ทั้งดารา นักแสดงนักดนตรี นักอุตสาหกรรม คนสำคัญในด้านสังคม เหตุการณ์ต่างๆ และก็เพราะว่าเขานะครับเป็นคนที่ชอบผูกมิตรกับแบบที่เขาถ่าย แล้วก็จะใช้เวลาติดตามคนเหล่านั้นอย่างใกล้ชิด ภาพถ่ายของเขาครับจึงมีความเป็นส่วนตัว แล้วก็แตกต่างจากช่างภาพคนอื่นอย่างมากครับ อย่างชุดภาพถ่ายสารคดีถ่ายทอดเรื่องราวของนางพยาบาลผดุงครรภ์ที่เลนาติดตามไป ก็ได้ถูกตีพิมพ์ออกต่างประเทศเป็นครั้งแรก หรือจะเป็นชุดภาพถ่ายการไล่ล่าหมีขั้วโลกที่ประเทศนอร์เวย์ที่ดูน่าหดหู่และ impact กับคนก็เป็นที่พูดถึงในวงกว้างครับด้วยผลนี้เองครับทำให้ในช่วงไม่กี่ปีต่อมา เขาก็ได้กลายเป็นช่างภาพ photojournalist แนวหน้าของประเทศสวีเดน แล้วก็ได้มีโอกาสบินไปถ่ายภาพในหลายประเทศทั่วยุโรปและทั่วโลกครับ ระหว่างนั้นครับเขาก็ทำในสิ่งที่เขาสนใจควบคู่มาตลอดตั้งแต่เริ่มถ่ายภาพ ก็คือการถ่ายภาพเชิงวิทยาศาสตร์ ซึ่งผมกำลังจะพูดถึงครับ มีอยู่วันหนึ่งครับเลนาร์ดได้ไปถ่ายภาพที่โรงพยาบาลสบาสเบิร์กในเมืองสต็อกโฮล์ม มันเป็นครั้งแรกที่เขาได้ไปสะดุดตากับบางอย่างในโหลแก้วครับอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยได้เห็นใกล้ๆ เขาได้เจอกับ subject ที่เขาอยากจะถ่ายในโปรเจกต์ถัดไปแล้วครับ นั่นก็คือทารกก่อนเกิดนั่นเอง เขาเกิดความสนใจอยากจะถ่ายการกำเนิดของมนุษย์ และเข้าใจการทำงานของอวัยวะต่างๆ ในระดับที่ละเอียดมากกว่าที่ใครเคยเห็นครับ คุณผู้ฟังครับ งานช่างภาพเรารู้กันอยู่แล้วว่าโดยส่วนมากเนี่ยจะอยู่ฝั่งที่ให้ความสำคัญเรื่องของศิลปะมากกว่าความเป็นวิทยาศาสตร์ส่วนคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ ส่วนมากก็จะคำนึงถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์ มากกว่าความสวยงามทางศิลปะ น้อยครั้งครับที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก้าวขาจากโลกหนึ่งไปยังอีกโลกหนึ่งที่มันดูเหมือนจะตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง อย่างน้อยก็ไม่เหมือนกับที่เลนาร์ดทำครับ เขาตัดสินใจทุ่มเทเวลา ห้า ปีของเขาในการเอาตัวเองซึ่งเป็นช่างภาพเนี่ยไปเรียนแพทย์ครับซึ่งเขาเองก็ต้องทนกับแรงเสียดทานจากคนที่ไม่เห็นด้วยกับการลงทุนเวลาไปขนาดนี้ เลนาร์ดเองก็ยอมรับครับว่าตอนนั้นที่เขาโดนคนอื่นบอกว่าสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยมันเสียเวลา มันทำให้เขารู้สึกโกรธมากครับ และในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่าหรือว่าเขาจะคิดผิดไปจริงๆ แต่สุดท้ายครับเขาก็เลือกที่จะเดินตามความสนใจของเขาเอง เพื่อที่จะได้เข้าใกล้สิ่งที่เขาสนใจมากกว่าที่ช่างภาพคนอื่นเคยทำมาก่อน เขาคิดไว้แล้วครับว่าเป้าหมายของเขาในการเรียนแพทย์ครั้งนี้ไม่ได้เพื่อที่จะเป็นแพทย์ แต่เพื่อที่จะได้ความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยเป็นประตูบานใหม่ ให้เขาได้ไปเจอกับสิ่งที่เขาไม่เคยถ่าย ซึ่งเขาก็คิดถูกครับ ภายหลังจากที่เขาได้เรียนจบ Karolinska Institute เขาก็ได้ทำงานกับ expert ด้านชีววิทยา และวิศวกร Nobel Prize ที่ทำงานในแวดวงการแพทย์ครับ มันทำให้เขาได้รับรู้ข่าวสารวงการแพทย์ก่อนใครทั่วไป อีกทั้งยังได้เรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ แบบที่เขามั่นใจว่าไม่เคยมีช่างภาพคนไหนเคยถ่ายมาก่อน ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เขาได้บอกความตั้งใจและเป้าหมายของเขากับกองบรรณาธิการใน Life Magazine ไปว่า สักวันหนึ่งเขาจะถ่ายภาพทารกที่มีชีวิตอยู่ในท้องของคุณแม่มาให้ได้ และเมื่อถึงวันที่เขาเก็บเรื่องราวทั้งหมดเสร็จเมื่อไหร่ เขาจะนำเรื่องเหล่านั้นกลับมาให้ดู ต่อให้เลนาร์ดเป็นช่างภาพที่มากฝีมือ และมีชื่อเสียงมากแค่ไหน แต่คนที่เขาได้บอกความตั้งใจของเขาไปครับ ก็ล้วนแต่ตั้งข้อสงสัยว่าเขาจะทำได้จริงๆหรอไม่มีใครคิดครับว่าเขาจะทำได้จริงๆ มันเป็นเรื่องที่คนมองไม่ออกเลยว่าจะเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่มีใครนึกภาพทารกในท้องออกนอกจากการเห็นผ่านอัลตราซาวด์ซึ่งในตอนนั้นอัลตราซาวด์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆของโลกเหมือนกันครับ แต่เลนาร์ดครับกำลังจะเปลี่ยนความคิดของทุกๆคนไปตลอดกาลอย่างที่ผมบอกไปครับ การที่เขาเข้ามาเรียนแพทย์ที่นี่เนี่ย มันทำให้เขาได้มี connection กับคนหลายคนในวงการแพทย์ เขานะครับได้เริ่มทำความรู้จัก ได้เริ่มติดต่อกับคนที่เป็น optical expert แล้วก็วิศวกรการแพทย์ในญี่ปุ่นและเยอรมัน เพื่อที่จะได้ออกแบบอุปกรณ์ถ่ายภาพที่ไม่มีใครในโลกนี้เคยมีมาก่อน ต้องทุ่มเวลาไปเยอะกับการบินไปต่างประเทศ เพื่อคุยร่างแบบ แล้วก็ทดสอบอุปกรณ์อย่างต่อเนื่อง กว่าจะได้มาเป็น Final Design มาเป็นกล้องส่องภายในที่เรียกกันว่า Endoscope ใครที่เป็นช่างภาพแล้วกำลังฟังอยู่ครับ อยากให้นึกถึงเลนส์ probe macro ยี่ห้อหนึ่งครับ หน้าตามันจะไม่เหมือนกับเลนส์ทั่วไป มันจะยาวมาก แล้วก็มีหน้าเลนส์ที่เล็ก เพื่อการสอดเข้าไปถ่ายในที่แคบๆ เพียงแต่อุปกรณ์ที่เลนนาร์ดกับวิศวกรได้สร้างขึ้นมาครับ มันเล็กจนน่าเหลือเชื่อครับ เพราะเลนส์ที่เขาได้สร้างมาครับ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงแค่ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร และถ้าไม่นับวัสดุที่กำลังหุ้มตัวเลนส์ไว้อยู่เนี่ย เลนส์ของเขาจะมีขนาดเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นครับ โอ้โห นี่มันบ้าไปแล้วนะครับ เลนส์ขนาดเท่าหัวเข็มฉีดยาแค่นั้นเองครับคุณผู้ฟัง ยังไม่พอครับ เขายังได้ทำการสร้างแฟลชเข้าไปในตัวเลนส์ด้วย ซึ่งมันน่าทึ่งมากครับ ผมไม่เคยเห็นตากล้องคนไหนที่จะ modify เลนส์ของเขาเองได้โหดเท่านี้แหละครับ อย่าลืมนะครับว่าเขาไม่ได้ทำเลนส์นี้ขึ้นมาในยุคปัจจุบันนะครับ แต่เป็นช่วงเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ประมาณ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ยุคที่กล้องดิจิตอลเนี่ยยังไม่ถือกำเนิดเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ เขาเป็นช่างภาพเดี่ยว เป็นช่างภาพคนเดียว ไม่ได้เป็นเหมือนนาซาที่มีทุนหนาล้นฟ้าทำอุปกรณ์อะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นครับ นี่คือหนึ่งในตากล้องที่เอาการถ่ายภาพไปสู่ความ extreme แบบจัดๆเลย ถ้าเป็นตากล้องปกติทั่วไป เวลาต้องการอุปกรณ์อะไรใหม่ๆเนี่ย เราก็จะเดินเข้าร้านกล้องใช่ไหมครับ แต่เลนนาร์ดเนี่ยเขาจะบอกว่าช่างมัน เขาจะออกแบบของเขาเอง และเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการออกแบบอุปกรณ์ครั้งนี้ครับ ก็คือวัสดุที่เราเรียกกันว่าไฟเบอร์ออปติก ไฟเบอร์ออปติกเนี่ยคือวัสดุใยแก้วที่ใสมากๆ เล็กๆหลายพันเส้น เอามาหุ้มฉนวนไว้ ข้อดีของมันครับ คือมันสามารถที่จะนำพาแสงจากจุดกำเนิดแสงไปยังปลายทางได้ แม้ว่าสายไฟเบอร์จะโค้งแค่ไหนก็ตาม ตามหลักการการสะท้อนแสง Total Internal Reflection ถ้าคุณผู้ฟังนึกภาพไม่ออกครับ ให้นึกถึงโคมไฟพู่ที่เราจะเห็นคนขายกันตามถนนคนเดินครับ อันที่มันจะมีฐาน แอล อี ดี หลากหลายสี แล้วก็มีพู่ที่เป็นเส้นๆหลายเส้นมามัดรวมกันให้ดูฟูๆ เวลาเราเปิดไฟเราก็จะเห็นแสงเดินทางจากฐานของมันไปยังที่ตรงปลาย เลนส์ที่เลนาร์ดทำออกมาก็ทำงานคล้ายๆกันครับ เพียงแต่ว่ามันถูกออกแบบมาโดยวิศวกรการแพทย์ และผู้เชี่ยวชาญเรื่องเลนส์เพื่อความปลอดภัยในการนำมาใช้ในร่างกายมนุษย์โดยเฉพาะเลย โดยในกระบวนการการผลิตเลนส์ตัวนี้ครับ เขาจะแบ่งสายไฟเบอร์ออปติกออกเป็น สอง ส่วนด้วยกัน ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะติดกับแฟลชนะครับที่ตรงมาจากตัวกล้อง เวลาตอนถ่ายนะครับกล้องเขาก็จะยิงแฟลชเข้าไปในสายเส้นนี้ แสงก็จะเดินทางตามสายไฟเบอร์ออปติกไปเรื่อยๆ จนไปกระทบกับตรงปลายของมันก่อนที่แสงจะกระจายตัวออกไป กับอีกส่วนหนึ่งครับเขาจะติดกับเลนส์แล้วก็จะให้ไฟเบอร์ออปติกอีกเส้นเนี่ยนำแสงจากเลนส์กลับมายังตัวรับแสงที่กล้องครับ ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่น่าทึ่งมาก เพราะว่าภาพที่ได้มาครับมันคมชัดมากๆ และมันก็สามารถเห็นได้กับตาได้ทันทีเลย ไม่เพียงแค่นั้นเขาเองก็ยังจะเรียนรู้วิธีการถ่ายภาพด้วยกล้องอิเล็กตรอนไมโครสโคปเพื่อที่จะได้ถ่ายสิ่งที่เล็กกว่าตาเห็น อย่างอสุจิและรังไข่ ในผลลัพธ์ที่เป็นภาพถ่ายที่ดีกว่าการใช้กล้องจุลทรรศน์ธรรมดาทั่วไปครับ แน่นอนครับ มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่เขาจะได้ถ่ายเด็กที่อยู่ในท้องของแม่ เลนนาร์ดครับมีโอกาสได้ถ่ายครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับคุณแม่ที่เข้าโรงพยาบาลมาเพื่อเจาะน้ำคร่ำครับ เขาใช้เลนส์ของเขาเนี่ยแหละครับ สอดเข้าไปในรูเดียวกับที่คุณหมอสอดเข็มฉีดยาเข้าไปเพื่อที่จะถ่ายเด็กในท้อง ใช่ครับ น่ากลัวนิดนึง เลนนาร์ดใช้เลนส์ของเขาสอดเข้าไปในท้องของคุณแม่โดยตรง เพื่อจะถ่ายภาพทารกในครรภ์ครับ แต่การถ่ายภาพครั้งนี้ครับก็ไม่ได้เป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่เขาถ่าย เพราะในตอนนั้นมันก็เกิดบางอย่างผิดพลาดครับ ถามว่าผิดพลาดตรงไหน เลนนาร์ดนะครับไม่ได้ทำผิดพลาดแล้วสร้างความเสียหายให้กับคุณแม่และลูกนะครับ แต่ว่าเลนส์ที่เขาสอดเข้าไปนี่แหละครับที่กว้างไม่พอที่จะถ่ายเด็กไว้ได้ทั้งตัว เขาเลยจำเป็นที่จะต้องถ่ายเป็นส่วนๆไปครับ ถ่ายขา ถ่ายแขน มือ เล็บ ตับ หัวใจ ปอด พอมาถึงส่วนสุดท้ายที่เขาต้องการจะถ่ายซึ่งก็คือใบหน้าของเด็กแฟลชของเขาครับกลับหยุดทำงานซะก่อน ทำให้เขาเองเนี่ยต้องยุติการถ่ายของเขา และมันก็อีกนานเลยครับกว่าเขาจะได้กลับมาถ่ายรูปเด็กในครรภ์คุณแม่อีกครั้งหนึ่ง แต่เลนนาร์ดเองก็ไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองก็รู้ว่าโปรเจกต์ที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ระยะยาว อุปกรณ์ที่เขาใช้อยู่เนี่ยถ้าให้เวลามันอีกนิดนึงเขาก็น่าจะพัฒนามันได้เหมือนกัน รวมไปถึงในระหว่างที่เขาต้องรอหาคุณแม่ที่ใจกล้ามากพอที่จะให้เขาถ่าย เขานะครับก็จะไปใช้เวลาในการถ่ายตัวอ่อนนอกครรภ์แล้วก็จะถ่ายกระบวนการการปฏิสนธิของอสุจิกับไข่ในห้องทดลองด้วยกล้องอิเล็กตรอนไมโครสโคปที่เขาศึกษาเนี่ยแหละครับเลนนาร์ดติดต่อไปยังโรงพยาบาลที่เขารู้จักห้าแห่งในสวีเดนและทั่วยุโรป เพื่อที่จะได้ขอตัวอย่างของตัวอ่อนทารกมาถ่าย และตัวอย่างที่เขามักจะได้ถ่ายส่วนมากครับ ก็จะเป็นตัวอย่างเด็กที่ออกมาจากการทำแท้งของคุณแม่ที่ท้องนอกมดลูก ซึ่งเลนนาร์ดเขาก็บอกกับทางโรงพยาบาลไว้ครับว่าเมื่อไหร่ที่มีเคสทำแท้งเนี่ยก็ให้ติดต่อเขาไป เด็กเขาจะได้รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลนั้น เพื่อรับเด็กที่ออกมามาถ่ายภาพทันที มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำทันทีครับ เพราะไม่งั้นตัวอ่อนที่ออกมาเจอโลกภายนอกเนี่ยก็จะเริ่มมีการเสื่อมสภาพแล้ว เพื่อความรวดเร็วครับ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะขอห้องห้องหนึ่งในโรงพยาบาลมา เพื่อสร้างเป็นห้องสตูดิโอถ่ายภาพของเขาโดยเฉพาะเลย โดยในห้องนั้นครับจะไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ นอกจากตัวเขาและ subject ที่เขาถ่ายเท่านั้นภาพตัวอ่อนเด็กส่วนมากที่เขาถ่ายเขาก็จะใช้เลนส์ macro ในการถ่ายครับ โดยเขาจะเตรียมถังน้ำนะครับใส่ของเหลวพิเศษไว้ แล้วเขาก็จะหย่อนตัวอ่อนทารกที่เพิ่งได้มาเนี่ยลงไปในถัง ตัวอ่อนที่อยู่ในของเหลวพิเศษครับก็จะดูเหมือนลอยๆนะครับเหมือนตอนที่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่ครับเขาถ่าย process มาหมดเลยครับ ตั้งแต่อสุจิผสมกับไข่ ถ่ายตัวอ่อนในระยะแรก ถ่ายตัวอ่อนที่โตขึ้นมาเรียกว่าถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นคนที่กลัวของพวกนี้เนี่ยกลัวการที่จะเห็นตัวอ่อนของมนุษย์ กลัวการเห็นอวัยวะที่ไม่มีชีวิต อยู่กับเลนนาร์ดไปครับ ก็น่าจะได้เห็นตัวอ่อนหลากหลายที่จนชินไปเลยครับ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็เป็นปีที่เขาได้กลับมาถ่ายคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ครับ เลนส์ของเขาได้ถูกพัฒนาให้ถ่ายได้มุมกว้างกว่าเดิม ถ้าเทียบกับขนาดของกล้อง full frame สามสิบห้า มิลลิเมตรเนี่ย เลนส์ของเขาก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตรครับ ผมว่ามันมันสุดยอดมากๆเลยนะ เลนส์ขนาดเท่าหัวเข็มเองอะคุณผู้ฟัง แต่ว่าสามารถถ่ายได้มุมกว้างขนาดนี้ คมขนาดนี้ แถมยังยิงแฟลชได้ด้วย ผมคารวะในความพยายามของเขาจริงๆครับและนอกจากนั้นครับ เลนนาร์ดยังได้เปลี่ยนจากการถ่ายด้วยกล้องฟิล์ม กลายมาเป็นการถ่ายด้วยกล้องเบตาแคมหรือกล้องวิดีโอเทป เพื่อที่จะได้เห็นภาพอย่างต่อเนื่องในระหว่างการถ่าย ซึ่งการถ่ายครั้งนี้ก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นไร้อุปสรรคครับ เลนนาร์ดได้เห็นตัวเด็กทารกวัย สิบแปด อาทิตย์ที่อยู่ในครรภ์กำลังเคลื่อนที่ เขาได้เห็นหัวใจของเด็กที่กำลังเต้น ได้เห็นเด็กทารกที่อยู่ในถุงน้ำคร่ำโดยมีสายสะดือพันอยู่ที่ตัวเด็ก ตัวของเด็กล่องลอยอยู่ในฉากสีดำ เสมือนเป็นจักรวาลน้อยๆ ในโลกก่อนหน้าที่เราจะเกิดมา ทารกตัวเล็กๆ มีการก่อร่างออกมาเป็นร่างกายแล้ว แขนทั้งสองของทารกคนนี้กำลังกำมือแนบอกตัวเองไว้ เด็กน้อยที่กำลังจะเกิดในอีก ยี่สิบสอง อาทิตย์ข้างหน้ากำลังหลับไหลอยู่ครับทุกคนในห้องตรวจต่างพากันตื่นเต้นฮือฮารวมไปถึงคุณแม่เจ้าของครรภ์ นี่คือภาพพอร์เทรตเต็มตัวของมนุษย์ที่มีชีวิต และอายุน้อยที่สุดเท่าที่มนุษย์ทุกคนจะเคยเห็น มันคือการถ่ายภาพสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดาให้น่าสนใจที่สุด เปลี่ยนจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาตลอดตั้งแต่มีมนุษย์ขึ้นมา ให้กลายเป็นเรื่องที่วิเศษ กลายเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ ไม่เพียงแค่นั้นครับ เทคนิคการถ่ายภาพแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ใครจะทำก็ได้ มันต้องมีความเทคนิคอล ต้องมีความชำนาญ และต้องมีความระมัดระวังสูงมาก แม้แต่ในยุคปัจจุบันเอง รูปภาพนี้ก็ยังได้รับการยอมรับในแง่ฝีมือ และแง่ความรู้ของเทคนิคครับ เลนนาร์ดครับไม่ได้เป็นตากล้องเท่านั้น เขายังเป็นนักวิทยาศาสตร์ ยังเป็นนักชีววิทยาไปในตัว ด้วยความรู้ทางการแพทย์ของเขา มันทำให้เขาเป็นตากล้องที่ยูนิคมากๆคนหนึ่งของโลกครับหลังจากวันนั้นครับ เลนนาร์ดได้ส่งชุดภาพถ่ายของเขาไปทาง Life Magazine เพื่อตีพิมพ์ลงบนปก และเนื้อหาข้างในจำนวนรวมกัน สิบหก หน้า ประกอบไปกับบทความที่มีชื่อว่า Drama of Life Before Birth หรือละครชีวิตก่อนการถือกำเนิด ในบทความครับเป็นการจัดวางภาพถ่ายเรียงกัน ตั้งแต่ตัวอ่อนที่เพิ่งจะมีรูปร่าง ไปจนถึงเริ่มเห็นการก่อตัวของอวัยวะต่างๆ เริ่มเห็นมือ เริ่มเห็นเท้า ไปจนถึงตอนที่เราสามารถเห็นเป็นเด็กคนหนึ่งได้จริงๆ รูปภาพทั้งหมดที่เราเห็นในบทความนี้ล้วนเป็นรูปภาพทารกที่มาจากการทำแท้งด้วยความจำเป็นทางการแพทย์ทั้งหมด ยกเว้นภาพนี้ภาพเดียวที่เป็นเด็กที่กำลังมีชีวิตอยู่จริงๆ และมันก็เป็นภาพหน้าปกครับภาพภาพนี้มันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆ คนทั้งโลกตะลึงไปกับภาพภาพนี้ครับ Life Magazine ฉบับนี้กลายเป็นฉบับที่ขายดีมากๆ อย่างที่ไม่น่าแปลกใจ วางแผงขายได้ แปด ล้านฉบับ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้น หลังจากนั้นไม่กี่เดือนต่อมา เลนนาร์ดก็ได้ตีพิมพ์หนังสือของเขาเอง ชื่อว่า A Child is Born ออกมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ภาษา และถูกส่งไปยัง สี่สิบ ประเทศทั่วโลกครับเขาได้เป็นช่างภาพคนแรกที่ได้รับรางวัล Hasselblad Award ได้รับการยกย่องให้เป็นตากล้องประจำปี โดย American Society of Magazine ได้รับรางวัล Emmy Award และเยอะเลยครับ เรียกได้ว่ารับรางวัลกันทุก สอง ปีเลยทีเดียว ภาพของเขาดังมากๆครับ จนมักจะมีคนขโมยไปใช้ในสื่อต่อต้านการทำแท้งอยู่เรื่อยๆ และมันก็ทำให้ภาพถ่ายของเขาเป็นที่ถกเถียงไปมา ระหว่างฝ่ายที่เห็นด้วยกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยในประเด็นนี้ ในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เรายังไม่มีอินเทอร์เน็ตครับการรับรู้ข่าวสารต่างๆ จากต่างประเทศไม่ได้เป็นเรื่องง่าย และรวดเร็วเหมือนกับสมัยนี้ เลนาร์ดไม่รู้เลยครับว่าภาพถ่ายของเขาได้เป็นประเด็นถกเถียงของคนในสังคมอเมริกา ซึ่งกว่าเขาจะรู้ตัวครับว่ามีคนเอาภาพของเขาไปใช้เนี่ย ก็เมื่อตอนที่เขาไปอเมริกาอีกรอบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยแหละครับ เขานะครับถึงกับต้องพยายามติดต่อคนที่เอาภาพของเขาไปใช้ เพื่อบอกให้หยุดใช้งานภาพของเขาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยเลนาร์ดบอกครับว่าภาพถ่ายของเขาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาเพื่อการเอามาประท้วงหรือว่าเรียกร้องอะไรทั้งนั้น มันคือภาพวิทยาศาสตร์เขาเป็นแค่คนที่รายงานความจริงของร่างกายมนุษย์ เขาจะขอไม่ออกความคิดเห็นอะไรทั้งนั้น มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล เพราะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนา แล้วก็มองโลกในแง่ spiritual คุณก็อาจจะบอกว่าชีวิตเกิดขึ้นในวันที่มีการปฏิสนธิ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นฝั่งนักวิทยาศาสตร์ คุณก็อาจจะบอกว่าเด็กเริ่มมีชีวิตจริงๆ ช่วง สิบหกถึงสิบแปด อาทิตย์ของการตั้งครรภ์ เพราะนั้นคือตอนที่หัวใจของเด็กเริ่มเต้นเองจริงๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ NASA ได้ส่งภาพของเลนนาร์ดไปกับยาน Voyager ที่ทำภารกิจสำรวจดาวต่างๆ และมุ่งหน้าออกจากระบบสุริยะจักรวาล ในอวกาศที่เวิ้งว้างว่างเปล่าไม่มีที่สิ้นสุด การสึกกร่อนของวัตถุในอวกาศจะเกิดขึ้นช้ามาก ยานลำนี้จะอยู่นานกว่าการมีอยู่ของมนุษย์ครับ ในอีก ห้า ล้านปีข้างหน้า มนุษย์จะสูญพันธุ์ หรือไม่ก็วิวัฒนาการไปเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นแทนจะไม่มีซากสิ่งก่อสร้างสิ่งไหนที่ยังคงอยู่บนโลกของเรา ดวงอาทิตย์จะแผดเผา ภัยพิบัติจะทำลายทุกอย่าง ในตอนนั้นที่โลกของเราไม่เหลือซากการมีอยู่ของมนุษย์แล้ว ภาพของเลนนาร์ดจะยังคงอยู่ ล่องลอยไปในอวกาศ เพื่อที่สักวันหนึ่งจะถูกค้นพบโดยใครบางคน เพื่อเป็นการแสดงความเคารพในผลงานและความสำคัญที่งานนี้มีต่อมนุษย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้มีการจัดตั้ง LennartNilsson Award ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นการจัดแสดงและให้ความสำคัญเกี่ยวกับภาพถ่ายทางวิทยาศาสตร์ และชีววิทยา ซึ่งมีการจัดประกวดและให้รางวัลในทุกๆปีครับ LennartNilsson เสียชีวิตในวัย เก้าสิบสี่ ปี เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองครับ ก่อนที่เขาจะจากไปไม่กี่เดือน เขาก็ได้มอบชุดภาพถ่ายของเขาในเวอร์ชั่นขาวดำให้กับมิวเซียมสาธารณะ เพื่อให้คนรุ่นต่อไปได้เห็นภาพถ่ายทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ทุกอย่างมันเริ่มมาจากแค่เด็กคนหนึ่งครับ เด็กที่ช่างสังเกตและตั้งคำถามกับสิ่งที่ทุกคนรู้จักแต่ไม่เคยเห็น เริ่มจากการที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้ ไม่มีทุน ไม่รู้จักใคร ไปจนถึงการเป็นช่างภาพที่จดจ่อกับสิ่งสิ่งหนึ่ง และใช้เวลาทุ่มเทกับสิ่งนั้น จนทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา บางทีเรื่องราวที่พิเศษที่สุด อาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว และไม่เกิดขึ้นอีกตลอดไป มันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นรอบข้างคุณทุกวัน อาจจะเป็นเรื่องที่ทุกๆคนต้องพบต้องเจอ ที่เหลือก็แค่ใช้เวลาและค้นหามุมมองที่ไม่มีใครเคยเห็น และทำสิ่งนั้นให้สวยงามเป็นที่น่าจดจำ สุดท้ายสิ่งที่พิเศษ สิ่งที่มีความหมาย อาจจะเป็นแค่อากาศที่เราหายใจ น้ำที่เราดื่ม อาหารที่เรากิน ร่างกายที่เราใช้ หรือมันอาจจะเป็นแค่การเกิดมาของเราทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเสพภาพถ่ายและออกไปถ่ายภาพครับ ขอบคุณครับ